สามยกโจ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อย
ไอ้ครับไอ้ครับเดี๋ยวดูครับเรายังไม่เห็นหมัดนี่ครับ
โอ้
แม่จังหวะเกี่ยวแล้วขีดีครับนักชกญี่ปุ่นรายนี้ไม่ธรรมดาแข้งขวาอัดไปก่อน
เวทพิกัดที่ออกอาวุธรวดเร็วอยู่แล้วครับ
รุ่นนี้นี่แน่นอนครับอาวุธเร็วครับโดยเฉพาะอาวุธนาดากะเนี่ยยังไงครับวันนี้ครับนี่ครับโอ้โหดูครับแม่ออก
โอ้โห โอ้โหแข้งขวา
น่าสนใจครับนี่ครับซ้ายโอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โห
โอ้โห
ฮะ
ครับขวามาครับเกี่ยวแล้วก็คืนด้วยมาซ้าย
โอ้โห
แน่นอนครับตอนนี้ชัดกันได้ไม่ได้ครับเอ้า
อืม
มีหมัดซ้ายมาทีนึงครับนาดากะยังต้องบอกว่าเป็นเกมถนัดของนักชกชาวญี่ปุ่นคนนี้อยู่แล้วครับ
ช่วงชกได้เปรียบแล้วก็มีความเร็วด้วยครับ
อย่างที่บอกครับในรุ่นนี้ออกอาวุธเร็วอยู่แล้วครับนี่ครับทำได้ดีแล้ว
ล่วงเลยไปครับมาถึงตรงนี้ปฏักหินเริ่มที่จะ
เอ้า ไม่ง่ายแน่ๆครับเอาจะเอาขวาเตะขวาตาม
ครับเกมก็ต้องเดินโดนหมัดครับ
โอ้โ
เอา
เกี่ยวแล้วหมัดโอ้
ห
เอา
โหเนี่ยแต่นี่นี่ครับ
ดีครับแม่ต้องบอกว่าความแน่วแน่
โอ
เอาเอาเอา
้ย
ความมีผลหรือเปล่าครับโต้ไม่ทันเลยครับแต่ยังคงเดินครับเอา
เอา
เออทีไปก่อนต่อยหมัด
โอ้โห
เอ
นั่นลำตัวโอ้โห
โอ้โหรอ้บวก
ย ครับแหมปล่อยให้นาดากะเดินไม่ได้ครับอ่ะอยู่เรื่อยครับใช้ความเร็วครับโอ้โห
โอ้โห แล้วก็ลุ้นระทึกในทุกๆจังหวะครับดูครับในจังหวะบวกไม่ต้องนับกันแล้วครับดูครับเดี๋ยวดูโอ้โหบวกโอ้
เอา
โดนหมัดอีกแล้วครับยักคิ้ว
จ้วงเข้าไป
ยักคิ้ว
ปะตังหินจากไอดีครับแม่ปักหลักต่อยขวาแต่ยังไม่โดนครับต่อยขวาอีกทีนึงยังลบได้โดนศอกซ้ายไปทีนึง
โอ้โห เอาบวก เอา
แปดครับ
ยังไงดีอองตวน
โอ้โหต้องบอกว่านาทีนี้นี่ไม่
อึดอัดแล้วครับปฏักหินตรงนี้ครับมา
ซึ่งไม่รู้จะหาทางออกใจหรือเปล่าครับนี่ครับต้องชวนทะเลาะชวนแลกแบบนี้ครับแต่ว่านาดากะ
โอ้โห สามยกโจ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อย
ไอโอ้โหปิดเกมครับ
โอ้ โห
โอ้ย super shot ครับ สวยงาม